ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านในยามเช้าวันนี้ กับอาตมาที่ยืนอยู่กับบันไดของอุโบสถวัดธรรมมงคล คุณโยมเห็นบันไดนี่ไหม สูงเหมือนกันนะกับ10 เมตรนะ อาตมาก็เห็นดังนั้นแหละถ้าเกิดอาตมาอายุมากกว่านี้อาตมาคงคิดหนักในการขึ้นบันไดนี้นะมันก็เป็นปัญหาหนึ่งนะ บันไดมันจะสูง มันก็หนักอยู่เหมือนกัน ถ้าเรามองที่ปลายทาง แต่ถ้าเรามองที่ณขณะปัจจุบัน คือขั้นบันไดลูกบันไดคุณโยมเห็นลูกบันไดไหม มันสูงแค่ประมาณ25 เซนเอง มันสั้นนิดเดียวใช่ไหม แล้วเราเป็นยังไง เราเห็นมันสูงแต่เราค่อยๆก้าวใช่ไหมอย่างนี้เราค่อยๆก้าวขึ้นไปค่อยๆก้าวขึ้นไปทีละขั้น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 อย่างนี้ใช่ไหม บันไดจะสูงแต่ลูกบันไดมันสั้น เราก็ก้าวได้ถูกไหม เช่นเดียวกับปัญหา ปัญหามันจะสูงมันจะแก้ยากแค่ไหนก็ตาม แต่เราค่อยๆแก้ณขณะปัจจุบัน หนึ่งไอเดียใครที่ล้มอยู่แล้วต้องการลุกมองว่าปัญหาแม้จะสูงเหมือนบันไดแต่ลูกบันไดก็สั้นนิดเดียว สองเมื่อฟังจนเกิดกำลังใจแล้วจงลงมือทำ ไม่ใช่ฟังเสร็จปุ๊บก็ไปกินป๊อปคอร์นต่อหรือดูทีวีรูดสมาร์ทโฟนต่อไม่ได้อะไร ปัญหาไม่แก้ สาม สำคัญใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ต้องเติมกำลังใจ เติมกำลังใจให้ใจเข้มแข็งถ้าไม่เติมลุกไม่ไหวถ้าไม่มีกำลังใจลุกไม่ไหวเหมือนกับหิวข้าวแล้วไม่ยอมกินข้าว ยังไงก็ไม่มีแรง ต้องเติมอาหารให้ใจเข้าไป ตัวแปรสำคัญที่สุดได้ทั้งกำลังใจได้ทั้งไอเดียได้ทั้งวิธีการแก้ปัญหาสมองปลอดโปร่งอยู่ในสมาธินี้ นั่งสมาธิ5นาที1เวลาหรือจะนั่งสมาธิ5นาที2เวลาหรือจะนั่งสมาธิ5นาที3เวลาก็ตามแต่ ลงมือทำให้ต่อเนื่องให้เกิดกำลังใจจึงจะเป็นตัวแปรในการควบคุมจิตใจเราได้ แล้วก้าวขึ้นบันไดได้อย่าง สบาย กับปัญหานั้นๆ 1. บันไดจะสูงแค่ไหนแต่ลูกบันไดก็สั้นนิดเดียว 2. ฟังแล้วลงมือทำอย่ามัวแต่รูดสมาร์ทโฟน 3. นั่งสมาธิ5นาที1หรือ2หรือ3เวลาก็ตามแต่จงลงมือทำขอเจริญพร